ขณะนี้ริ้วกระบวนที่สองซึ่งจะอัญเชิญพระบรมศพจากบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปสู่พระเมรุมาตรท้องสนามหลวงก็เข้าประจำที่ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขบวนตอนหน้ากลับหลังหันสู่ราชวิถีที่จะเชิญพระมหาพิชัยราชรถไปยังพระเมรุมาตรท้องสนามหลวง
สำหรับริ้วขบวนที่สองนี้เมื่อเริ่มเคลื่อนกระบวนทหารปืนใหญ่จะยิงปืนใหญ่ถวายพระเกียรติยศนาทีละหนึ่งนัด และริ้วขบวนก็จะ เคลื่อนไป ตามถนนมหาชัย เข้าสู่ถนนราชดำเนินในจากนั้นจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกลางท้องสนามหลวงหรือว่าถนนจันทร์ เพื่ออัญเชิญ พระโกศพระบรมศพขึ้นสู่พระเมรุมาตร
สำหรับริ้วกระบวนที่สองนี้นะครับ นอกจากกระบวนพระบรมราชอิสริยยศของพระบรมศพแล้วในตอนท้ายกระบวนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจะเสด็จพระราชดำเนินเข้ากระบวนตามพระบรมศพด้วย โดยมีตำรวจหลวงนายทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เชิญธงเยาวราชใหญ่นำเสด็จพระราชดำเนิน นายทหารราชองครักษ์ข้าราชการมหาดเล็กประจำพระองค์เชิญเครื่องราชอิสริยยศสำหรับตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์แซงเสด็จพระราชดำเนิน แล้วก็ต่อท้ายด้วยพระราชวงศ์ฝ่ายหน้า สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะนักเรียน ในโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ต่างๆครับ ขณะนี้เจ้าพนักงานก็กำลังเชิญสัปตบดลเศวตฉัตรคันดานที่ถวายกลางกั้นพระโกศพระบรมศพเมื่อสักครู่นี้กลับนะครับ ที่บนพระพลายกที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารประทับพักอยู่นะครับก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่จะตามกระบวนเสด็จพระราชดำเนินนั่งรอเฝ้า ทูลละอองพระบาทอยู่ ทางด้านซ้ายมือสุดนั้นก็คือนายพูนเพิ่มไกรฤกษ์เลขาธิการพระราชวัง ลำดับต่อมาก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์พระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกอาทิตย์กำนำเอกผู้บัญชาการทหารสูงสุด และทางด้านขวามือสุดก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุขลนะครับ เจ้าพนักงานอีกชุดหนึ่งเดินเข้ามานะครับเพื่อปฏิบัติหน้าที่ เคลื่อนย้ายเกรินบันไดนาคออกไปพ้นบริเวณกระบวนราชอิสริยยศเพื่อไปพักคอยที่ทางด้านถนนท้ายวังครับ จากมุมสูงนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นความสง่างามและก็ความพร้อมเพรียงของกระบวนแห่พระบรมศพในวันนี้ต้นกระบวนซึ่งเป็นวงโยธวาทิตทหารนำแล้วก็มีทหารทมหาดเล็กรักษาพระองค์ประดับพระเกียรติยศอยู่ทางตอนหน้านั้น ดูเหมือนต้นแถวอยู่ประมาณศาลพระหลักเมืองเห็นจะได้นะครับแล้วก็ท้ายกระบวนนั้นยาวไปถึงบริเวณหน้ากระทรวงพาณิชย์ ก็นับว่ามีความยาว มากพอสมควรทีเดียวแหละครับสำหรับกระบวนอัญเชิญพระบรมศพในวันนี้ ตลอดสองข้างราชวิถีจากบริเวณพระพลายกหน้าวัดพระเชตุพนไปยังบริเวณพระเมรุมาตรนั้นนะครับมีพี่น้องประชาชนมารอเฝ้าชมกระบวนพระราชอิสริยยศเป็นจำนวนมากครับ เจ้าพนักงานที่จะฉุดชักพระมหาพิชัยราชรถ ถวายบังคมพระบรมศพอีกครั้งหนึ่งตามโบราณราชประเพณี จากนั้นคู่เคียงซึ่งเดินเคียงกันกับพระยานมาศสามลำคาญมาตั้งแต่ประตู ด้าน ท่าราชวรดิตมากับขบวนพระบรมศพนั้นเข้าเคียงพระมหาพิชัยราชรถอีกครั้งหนึ่งครับ
ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ซึ่งประกอบด้วยพระท่านนายกรัฐมนตรี พิชัยรัตกุลรองนายกรัฐมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ กำลังเข้าไปร่วมใน ริ้วขบวนที่สองเพื่อจะอัญเชิญ พระบรมโกศพระบรมโกศ เข้าสู่พระเมรุมาตรท้องสนามหลวง
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือราชรถน้อยที่สมเด็จพระญาณสังวรขึ้นนั่งอ่านพระอภิธรรมนำพระบรมศพนะครับ ขณะนี้นายอัดวาสพูดพนักงานกลับสัญญาณกำลังให้สัญญาณกลับแก่ริ้วกระบวนที่สองซึ่งจะอัญเชิญพระบรมศพจากพระพลายกไปยังท้องพระเมรุสนามหลวงนะครับ
ขณะนี้ริ้วขบวนที่สองก็ได้เริ่มเคลื่อน เข้าสู่ ถนนราชดำเนินในนะครับ ซึ่งริ้วขบวนที่สองนี้ท่านผู้ชมจะเห็น แรกสุดนี้เป็นนายตำรวจขี่ม้านำหนึ่งคู่
ถัดจากนายตำรวจขี่ม้านำแล้วนะครับก็เป็นวงโยธวาทิต นำกระบวนราชอิสริยศทั้งหมด ดนตรีที่บรรเลงในขณะนี้ก็คือเพลงพญาโศกซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงนิพนธ์ขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อใช้เป็นเพลงเพลงโศกประจำชาติ
และที่ตามมาก็คือผู้บัญชาการกระบวนแห่พระบรมศพ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นวงโยธวาทิตกระบวนทหารนำ แต่งกายในชุดเต็มยศมหาดเล็กรักษาพระองค์ ริ้วขบวนที่สองเริ่มเคลื่อนไปอย่างช้าๆ สำหรับ ทางด้านหน้าขบวนคือวงโยธวาทิตนั้นก็กำลังจะเคลื่อนใกล้เข้าไปสู่บริเวณ หน้าศาลหลักเมือง ท่านผู้ชมคงจะเห็นริ้วขบวนโดยตลอด ของขบวนแห่เชิญพระบรมศพ จากหน้าวัดพระเชตุพนไปสู่พระเมรุมาตร ในขณะนี้ราชรถพระนำและพระมหาพิชัยราชรถก็กำลังเคลื่อนไป พร้อมกันไปกับริ้วขบวนข้างหน้านั้น นี่ก็เป็นผู้บัญชาการกระบวนแห่พระบรมศพ และต่อมาถัดจากผู้บัญชาการกระบวนแห่พระบรมศพก็จะเป็นทหารกองพันต่างๆ ห้ากองพัน ซึ่งประกอบด้วยกองพันทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ กองพันนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า กองพันนักเรียนในเรือ กองพัน นักเรียนในเรืออากาศ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยู่ในเครื่องแบบ เต็มยศไว้ทุกข์นะครับมหาดเล็กรักษาพระองค์ กระบวน ราชรถพระนำก็เคลื่อนผ่าน ป้อมมณีปราการทางด้านท้ายวังไป ติดตามมาด้วยพระมหา พิชัยราชรถ
ในงานพระบรมศพครั้งโบราณ นอกจากราชรถสำหรับพระนำและพระมหาพิชัยราชรถแล้ว ระหว่างราชรถพระนำกับพระมหาพิชัยราชรถนั้นยังมีราชรถ แทรกอีกสององค์ด้วยกัน องค์หนึ่งนั้นคือราชรถสำหรับทรงโปรย ข้าวตอกดอกไม้ไประหว่างทาง และอีกองค์หนึ่งในลำดับชิดกันกับพระมหาพิชัยราชรถก็คือราชรถโยง แต่ว่าสำหรับราชรถทั้งสององค์นี้คือโยงกับโปรยนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้งดเสียสำหรับงานพระบรมศพของพระองค์เอง เพราะฉะนั้นจึงได้มีโยงโปรยเป็นคราวสุดท้ายในงานพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขณะนี้พระมหาพิชัยราชรถกำลังเคลื่อน ผ่านป้อมมณีปราการไป สำหรับทหารที่เดินนำหน้าขบวน ซึ่งมีกองพันต่างๆห้ากองพัน นั้นแต่ละกองพันก็ได้มีการเชิญธงชัยเฉลิมพลนำหน้ามาด้วย ในโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หก ทหารที่เข้าขบวนแห่พระบรมศพก็จะแต่งกายเต็มยศ ครับต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการจัดการทางด้านการทหารไปบ้าง ในงาน ถวายพระเพลิงต่างๆทหารก็จะใช้เครื่องแบบสนามประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นเครื่องแบบเต็มยศ เพราะฉะนั้นในการแห่นำหรือตามพระบรมศพในสมัยต่อมาคือหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น ทหารก็จะแต่งกาย กากีประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เท่านั้น แต่ในครั้งนี้ ก็ได้มีการประชุมและก็หารือกันว่า ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นต้นมาก็ได้จัดให้มีการสวนสนามทหารราชวัลลภ ก็ควรที่จะรักษาประเพณีเดิมเอาไว้ก็คือทหารแห่นำตามพระบรมศพควรจะแต่งเต็มยศ ดังนั้นขบวนแห่พระบรมศพในวันนี้ก็จึงเป็น ครั้งแรกนะครับที่ทหารนำนั้น แต่งเครื่องแบบเต็มยศหลังจากเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมา
ลำดับต่อท้ายจากกระบวนราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะทรงเสด็จพระดำเนินตามกระบวนราชอิสริยยศไปสู่บริเวณท้องสนามหลวง กระบวนเสด็จพระราชดำเนินของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามกระบวนเชิญพระบรมศพนั้น มีตำรวจหลวงนำสองสาย สายละสองนาย ทั้งสองข้างซ้ายขวามีทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์แซงกระบวนเสด็จพระราชดำเนิน ด้านหน้ามีนายทหารมหาดเล็กเชิญธงเยาวราชใหญ่นำเสด็จพระราชดำเนิน ภูษามาลาถวายอยู่งานพระกรด มีราชองครักษ์และมหาดเล็กเชิญเครื่องราชอิสริยยศตามเสด็จพระราชดำเนิน